สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ แบบเตียงเหล็กนะครับ เป็นเตียงเหล็ก กล่องแบบถอดประกอบได้ขนาด หก ฟุตนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นหัวเตียง ท้ายเตียงแล้วก็ ในส่วนของคานกลาง คานรองรับ น้ำหนักนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ ถ้าดูจบแล้วก็น่าจะทำเป็นได้เลย มาเริ่มในส่วนของหัวเตียงก่อนนะครับ ตัวนี้ กรอบด้านนอกนี่จะใช้เหล็ก ขนาด สาม นิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับ ก็มาดูขนาดกันเลย ด้านข้างนี่ก็จะ สูง หนึ่ง เมตรนะครับ ส่วน ส่วนตัวด้านบน จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนนะครับ ก็ ตัดตามนี้ได้เลย นี่ก็ เข้ามุม สี่สิบห้า องศานะครับ ส่วนตัวกลางนี้ใช้เหล็กขนาด สอง นิ้ว คูณนิ้วครึ่ง ไอ้คูณนิ้วหนึ่งนะครับ คูณหนึ่งนิ้ว ก็อยู่ที่ ขนาดนะครับ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ก็ใช้ทั้งหมด สาม สี่ตัวนะ ระยะห่างก็ อยู่ประมาณ สิบจุดสี่ เซนนะครับ ห่างกันนะครับ หรือก็หรือใครที่ก็จะไปดัดแปลงก็ได้นะครับ สิบจุดสี่ อันนี้เป็น เป็นหัวเตียง ต่อต่อมาเป็นส่วนของ เอ่อท้ายเตียงนะครับ ส่วนประกอบ ก็ จะใช้เหล็ก สาม นิ้วคูณนิ้วครึ่งเหมือนกันนะครับ ใน ด้านข้าง ความสูงก็อยู่ที่ สามสิบหก เซนติเมตรนะครับ อันนี้ก็จะเท่ากันกับด้าน ด้านหัวเตียงกับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนนะครับ ตัวกลางนี้ใช้เหล็ก สอง นิ้ว คูณนิ้ว นะครับ ความสูงของตัวเหล็กคานตั้ง สิบสามจุดสาม นะครับ สูงจากพื้น สิบ เซนนะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของ หัวเตียงเมื่อกี้ลืมบอกว่า มุม มุมเนี้ยเป็นส่วนของประกอบชิ้นใครชิ้นมันก็คือเราจะใช้เหล็กฉากนะครับ ขนาด สี่สิบห้า มิลคูณ สี่สิบห้า มิลนะครับ ก็ ตัดความยาวที่ แปด เซนนะครับ เชื่อมติดกันเลยนะครับตัวนี้ ความสูงของ ขนาดก็วัด วัดจากฐานล่าง อยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนนะครับ ใช้ สองตัว พร้อมเจาะรูตัวนี้จะใส่น็อต ไว้ประกอบ ตัว หัวเตียงก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ เป็นเหล็กฉากเช่นแบบเดียวกัน ก็ ความสูงก็ เท่ากันที่ ยี่สิบแปด เซนนะครับ ต่อไปเป็น คานคาน เชื่อมนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ เหล็กกล่องขนาด สาม นิ้วคูณ หนึ่งจุดห้า นิ้วเหมือนกันนะครับ อันนี้จะพิเศษหน่อยก็คือเราจะเจาะรู ครับ เจาะรูเพื่อ จะใส่น็อตด้านนี้นะครับ เอาไว้สำหรับถอดประกอบ นะก็จะใส่ ใส่น็อตด้านนี้ เวลาถอดประกอบก็จะถอดน็อตที่ด้านนี้ได้เลย ส่วนตัว รับน้ำหนักของ คานรับน้ำหนักของที่นอนแล้วก็ไม้อัดเนี่ยเราก็ ใช้เหล็กกล่อง ตัวคานตัวนี้แหละครับตัด ตัดความยาวที่ แปด เซนแล้วก็ แบ่งครึ่ง มันก็จะได้ มันก็จะได้สองอัน โทษที อันนี้นะครับสมมตินะครับก็ตัดมาแปดเซนเสร็จปุ๊บเราก็แบ่งครึ่ง มันก็จะได้สองตัว เราก็จะใช้ข้างละ ห้าตัวนะครับ ข้างละห้าตัว คานรับน้ำหนักทั้งตัวนี้จะใช้เหล็กสองนิ้วคูณนิ้ว ใช้ทั้งหมดห้าตัว นะลักษณะการวางนะครับ เมื่อ ประกอบชิ้นส่วนทุกชิ้นเสร็จแล้ว ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่าอันนี้ก็ส่วนที่ประกอบได้ก็จะอยู่มุมนี้นะครับ เห็นไหมครับเรา เราจะยึดเหล็กฉากไว้มุมนี้ ตัวน็อตตัวผู้ น็อตตัวผู้เราจะ จะใส่ จะใส่พร้อมคานกลางไว้เลย แบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ถ้าไม่อยากให้มันเคลื่อนเราก็ ใช้ตู้เชื่อมแต้มไว้นิดนึงนะครับแต้มให้มันอยู่กับที่ไว้ จะได้ไม่หายจะได้ไม่ร่วงนะครับ พอพอตอนประกอบเสร็จปุ๊บ แบบนี้เราก็เอามาวางได้เลย อันนี้ก็คือต้องเจาะรูด้วยแต่อันนี้ก็เราจะสาธิตให้ดู นะฮะจะมันก็จะอยู่ประมาณนี้ ขันน็อตให้แน่นทั้ง สี่มุม แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการถอดประกอบได้ ได้แน่นเลย ส่วน ส่วนตัวคานรับน้ำหนัก เพื่อที่จะให้มัน แน่นแล้วก็ยิงน็อตซะหน่อยนะครับ เอามาวางไว้ที่ มุมด้านใดด้านหนึ่ง เราก็ยิงน็อตได้เลย ยิงสกรูก็ได้เลย จะเป็นสกรูยิงเหล็กทั่วไปนะครับ อันนี้ผมเอาตัวอย่าง สกรูยิงหลังคาเข้ามาใช้ มันก็จะสะดวกดี แต่ถ้าเกิดมีสกรูเหล็กยิงเหล็กเราก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็คือยิง ยิงเข้าไปให้มันแน่น ไม่ให้มันขยับนะครับ ต่อไปเป็น ขนาดไม้อัด ไม้อัดที่ผมใช้ก็จะใช้ไม้อัด สิบมิลนะครับ แต่ถ้าเกิด เรามี งบหน่อยก็อาจจะใช้ ยี่สิบ มิล มันจะจะแน่น จะไม่ค่อยมีเสียงนะครับ เวลาเรา มีกิจกรรมหรือ ลูกเล่นก็จะไม่ค่อยมีเสียง นะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นแบบที่นอน นะก็ประกอบเสร็จก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่มองหาแบบอยู่นะครับ จะนำไปใช้ทำเองหรือ จะไปทำขาย ก็สุดท้ายแต่นะครับ ก็ เรามานำเสนอไอเดีย ถ้าหากท่านอยากจะเปลี่ยนขนาดเหล็ก เปลี่ยน ไซส์ ก็ดัดแปลงได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นหรือท่านใดที่ อยากจะให้มันแข็งแรงมากๆ เราก็ไม่ต้องถ้าไม่อยากถอดประกอบนะครับ เราก็ไม่ใช้แล้วเหล็กฉากเนี่ยเชื่อมมันเลย เชื่อมติด เชื่อมกับที่เลยนะครับ ก็ยกสองคนก็ น่าจะพอไหวนะฮะ แต่ถ้าอยากจะเคลื่อนย้าย อยากจะ ให้มันสะดวกกับ จากการถอดการเคลื่อนย้ายก็ใช้ เหล็กฉากแบบนี้มา เพื่อทำถอดประกอบนะครับ นะจะเป็นลักษณะนี้ อีกทีหนึ่ง ครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ